กดจิตของฟุชิงุโร่เมงุมิให้จมดิ่งด้วยการทำลายฟุชิงุโร่ซึกิกะ
You are my special.
ทำไมมันเอาคาง
เพราะฉะนั้นข้าจึงตั้งใจใช้แค่
เนี่ยมันเอาคางวางไว้บนมือกูเฉยเลย
วิชาเงาทศพันธ์
คิวคิวเราเอามือวางไว้อย่างเงี้ยมันเอาคางวางไว้ด้วย
เพื่อสลักรอยแผลที่ว่าเราฆ่าพี่สาวด้วยมือคู่นี้ลงในดวงวิญญาณของเขา
เห็นไหม มันเอาคางไปวางด้วย
จากนั้นความมุ่งมาดทั้งหลายที่เหลืออยู่ในในจิตของฟุชิงุโร่เมงุมิก็พลอยมลายหายตาม
มันอยากโดนเกาคางมั้ง เกาคางมันดิ อะไร
มันจะเกินมากเกินไปแล้ว ข้าคือผู้หญิงที่กำลังจะเป็นเมียของเจ้า
What the fuck
อะไรเนี่ย
ฮะ
ก็เขียนข้าคือผู้หญิงที่กำลังจะ
ก็จริงอะ
ของเจ้า เจ้าไม่ควรอา ให้อาคมอื่นนอกเหนือของเจ้าได้สัมผัสตัวข้าสิ ข้าไม่มีรสนิยม
ต้องทำไงต้องร้องตามเหรอ
เงียบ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 เออจ้องไปที่กล้อง
เพราะว่าเพราะอะไรถึงร้องอ่ะ
เอ้ย
ไม่คือจะหา
กูต้องร้องกูต้องร้อง
หาลายลิ
มันร้องได้มันร้องได้
กูยากไปไหม
เออ
เลือกทางอ่ะ
คำเหมือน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 
มันจบแล้วอ่ะ
คำเหมือนคำเหมือนคำเหมือน
แกต้องตาย
คิดคิดออกไปแบบ
ยันไม่แพ้กูเห็นไม่เขียนฉันน่ะ พลังนี
เอามือขึ้นมาด้วย
้ ยอดเยี่ยมเลย มาเพลิดเพลิน ก็จริง
เอาเร็วเร็ว
ขอร้องอ่า โอ้ยากเกินไปมันอยู่ อ่าไม่รู้อะไรอ่ะเออไม่ไม่ ช่วยเบอร์ซี่อ่า อ่า ไม่น่าเลยกูไม่น่าเรื่องท้าเลย ลองเธอเกินฉัน ได้เลยอะไรโอ้ลมลมลมเยียด ดีใจเธอคือพี่ตาดีชา เนอะ ตายแล้วและตายอีกฉันจะเป็นชินชินว้าวเฟสฉันฆ่าแก
มือกู มือกูไม่ใช่ไมโครโฟน
อย่าขัวล้อฮ่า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 
คุย เอาไฟดับเลย
เอาตั้งสติตั้งสติตั้งสติหลับตา ร้อง
ไหนได้ลองมันจะมันงี่เง่าจะไม่มีวันเข้าใจ
กูเห็นเงาเวอร์ด้านหลังเต้น
ไม่ใช่ฉันไม่ได้อยู่
เงาเวอร์ด้านหลังกำลังเต้นอยู่
แกนี่มันงี่เง่าจริง
ต่อต่อ
มันยังไม่จบหรอกเธอนั้นต้องอยู่สู้และชนะให้ได้เลยเอ่ยเธอไม่ต้องกลัวไปพวกเราอยู่ข้างเธอเธอต้องมีบัญชีฐาน ฉันไม่แพ้ต้องชนะและฉันจะเป็นเพื่อนเธอมาเพลินเพลินแกต้องตายตายหลายครั้งแกต้องอยู่สู้กับฉันอย่า อย่ามัวเมอเธอตรงนี้พลังนี้ช่างเลิศเลอ พี่เดอะพาวเวอร์ จบแล้ว ที่ได้ซึ่งเกิดไม่ได้งีเก่าอ่ะแกในความหวาดกลัว ฉันไม่ต้องแหละ ไม่ ไม่มีวันชนะ อ๋อ เออ
อ่า
อ๋อ เธออยู่สูงและชนะให้ได้เลยเธอไม่ต้องกลัวไปพวกเราอยู่ข้างเธอเธอต้องมีปณิธาน
กูไม่เกี่ยวเลยวะ
มันจบแล้ว แกต้องตาย ฉันไม่แพ้ พลังนี้ เดี๋ยว
นี่ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
มาเปิดเปิด อ่า อ่า เออปวดหัว โอ้ไม่จบล็อกเธออยู่กับฉันให้ได้เลย มือไปพวกเราอยู่ข้างเธอเธอต้องปณิธาน วันนี้ธานของเธอน่ะเธอต้องสู้ให้ได้เลย ก็ไม่มีใครห้ามเธอต้องสู้ เลยเธอมีเธอมี ขอร้องอย่าเลย อย่าเลยเลย อ่า เธอเธอต้องมีปณิธาน เธอมีปณิธานและสู้ ได้เลย มีใครห้ามเธอจุด เธอฉันมี เรารู้ว่าเธอนั้นทำได้เธอมาได้ไกลใจเธอไม่มี determination ยิ่งสู้มันอีกครั้งหนึ่ง จะมี determination เธอมาไกลกว่าพวกเราไม่มีที่จะทำได้เธอต้องมีแบบนี้แทน อ่า ไม่ช่วยเจ้าโง่นี้หรือ อ่า เดี๋ยวฉันจะชนะเจ้านี้นะ แต่ฉันไม่เจอเลยอ่า เฮ้ยบาง
จงเป็นหนึ่งเดียว
มันเจอ เจอนะ อ่า จะต้องการเธอทำไมไม่ปล่อยให้ฉันฆ่ามัน ไม่ได้หรอกฉันไม่ยอม ลองฉันต้องฉันเอาดีนะ กูเคยใจเธอจงใจไอ้เธอ อ่า มันไม่พูดอะไร ใจนะ อ่า
เพลงจบยัง
ยัง ที่ว่าทำได้
ฉันรู้ว่าฉันต้องทำได้
อะ เออฉันเกลียดใจกูยังจะจะไม่เอาลงแล้ว
มึงเดินน้อยแล้วมึงอ่านอะไรดิ
บอส บอส โอเคหายแล้ว
ไป
บอส
ทำไม
ผมบอกได้เลยว่าผมมาหล่อมากหล่อมาก
โต
กูหล่อมาก
โต